สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมพามาชมรถเจ็ดที่นั่งราคาประหยัดอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า RS นะครับ รุ่นท็อปเลยนะครับ ปี สองพันสิบ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ต้องขออภัย ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้สีขาวด้วย คันนี้เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นเก้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าน้อยมากๆ ได้ เจ็ด ที่นั่ง ราคาประหยัดนะครับ ราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนแค่ แปดพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ ได้เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กราคาประหยัดนะครับ แล้วไปได้ทั้งครอบครัวแน่นอนสำหรับคันนี้ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบหรือใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้นะครับ เดี๋ยวโทรมาได้เลย โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าใครอยากดูรายละเอียดคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชม มาที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าคันนี้ได้เป็นไฟแบบไฟหน้าได้เป็นแบบ multi reflector นะครับ มีไฟ daylight แล้วนะสำหรับคันนี้ นี่คันนี้บอกเลยสวยงามมากกำลังปรับสภาพอยู่นะครับคันนี้ผมมาถ่ายให้พี่ๆดูนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับ โลโก้ RS มีมาให้แล้วครบๆกระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ โลโก้ Honda ได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ นี่ริ้วรอยตัวรถไม่มีนะครับ รับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะครับ ลงในระบุสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับ ตรวจสอบพบเจอยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ มาที่ด้านล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กคันนี้ได้แม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะครับ นี่ได้เป็นสีเทาดำนะครับ แล้วก็ปัดหน้าเงาเป็นแม็กขอบสิบห้านะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะ คันนี้เดี๋ยวผมดูปียางให้นะครับ คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ยางปีใหม่นะครับ ปีนี้นะครับ นี่สภาพดอกยางพร้อมใช้งานเหลือๆเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ คันนี้บอกเลยสวยสุดๆ ข้อตรงข้อต่อตัวรถนะครับ แนบสนิทไม่มีอ้าเลยนะ ดูได้เลยนะครับ นี่เหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนแบบนี้เลย นี่สะท้อนแสงออกมานะโอ้ยชัดเจนบาดตามากๆนะครับ ภายภายด้านในนะครับ ด้านในโช้คนงโช้คหน้าไม่มีรั่วซึมนะครับ เรารับประกันนะครับ มี warranty หลังการขายนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ พี่ก็สามารถออกได้นะครับ มีบริการพี่ๆไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ กระจกมองข้างได้เป็นแบบเปิดพับไฟฟ้าแล้วมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้แล้วในตัวสวยงามแบบนี้เลยนะครับ มือเปิดได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ Smart Entry มีมาให้แล้วกุญแจได้เป็นแบบ keyless แล้วด้วย นี่ กระจกด้านข้างนะเป็นแบบแท้แท้เดิมโรงงานแน่นอนนี่โลโก้ Honda เห็นชัดเจนแบบนี้ทุกบานนะผมบอกเลยแท้ทุกบานแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวพามาดูภายในกันต่อ มาที่ด้านภายในนะครับ ภายในคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านี่เบาะผ้าเยินด้วยตะเข็บสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะ สวยงามนะครับ เบาะผ้านุ่มนั่งสบายนะครับ แล้วไม่มีการ ดูไม่มีรอยคงรอยคราบนะสำหรับคันนี้นะ ด้านหลังบอกก่อนนะ ด้านหลังก็จะถอดเบาะไปซักอยู่ตัวหนึ่งนะสำหรับคันนี้กำลังทำการปรับสภาพอยู่นะครับ แต่บอกเลยสวยนะครับคันนี้สวยแน่นอนเดี๋ยวพามาดูพามาผมพามานั่งด้านในคันนี้ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็น multifunction แล้วพวงมาลัยสามก้านนะครับ ดูสภาพพวงมาลัยสวยแน่นอนนะ เป็นหนังนุ่มนะตรงนี้ นี่สภาพพวงมาลัยไม่ช้ำเลยนะครับ สภาพพวงมาลัยดีพร้อมใช้งานโลโก้ Honda โครเมียมคมๆแบบนี้นะครับ นี่สวยงามแบบนี้ ไมล์แท้นะครับ ห้าหมื่น เก้าร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ไม่มีการกอไมล์แน่นอน ตัวท็อป อาร์ เอส นะครับ แล้วดูหน้าปงหน้าปัดนี่สีแดงสวยงามเด่นสง่าแบบนี้นะครับ คันนี้ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้ว มีกล้องถอยเส้นกะระยะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนี่ ผมเอาให้ดูกล้องถอยเส้นกะระยะชัดเจนแบบนี้นะ สว่างสว่างแล้วก็เห็นชัดเจนแน่นอนนะ ไม่มีเบลอร์ไม่มีมัวแน่นอน แอร์ได้เป็นแบบสามารถปรับออโต้ได้แล้วนะคันนี้ปรับอุณหภูมิได้นะครับ ดูได้เลยนะ สภาพดีสวยงามมากๆสำหรับคันนี้นะ ผมปิดก่อนนะแอร์เย็นมากตอนนี้นะปุ่ม push start มีมาให้แล้วนะครับ Engine Start Stop มีมาให้แล้ว คอนโซลด้านบนเป็นพลาสติกนะครับ คอนโซลด้านบนตรงนี้นะครับแอร์แบ็กมีมาให้ครบๆนะสำหรับคันนี้ สวยงามนะ เดี๋ยวผมเปิดแสงอาจจะเข้า เข้านิดนึงนะ นี่กุญแจได้เป็นแบบ keyless แล้วนะเดี๋ยวผมเอาให้ดู กุญแจได้เป็นแบบ keyless แล้วด้วยนี่ กุญแจเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ มีกุญแจสำรองให้ด้วย power outlet มีมาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้เกียร์ออโต้นะ คุ้มมากๆ เดินทางไกลได้นะ เครื่องพันห้าขี่ทางไกลได้นะครับ แล้วก็ขี่ในเมืองได้เป็นรถที่ครอบครัวสายประหยัดแน่นอนนะครับ ด้านที่เก็บของด้านนี้ก็จะมี เอกสาร book service อะไรมีมาให้ครบๆสำเนาเล่มเรามีให้พร้อมนะครับสำเนาเล่มภาษีคันนี้ต่อแล้วนะครับภาษีคันนี้ไม่ขาดนะครับ ปีหน้าได้เลยนะ ไปได้ถึงปีหน้าได้เลยนะครับ สวยงามสภาพเบาะสวยงามพร้อมใช้งานนะครับ เราซักให้ทุกตัวไม่ต้องห่วงเบาะเข้ามาใหม่เราซักให้ทุกตัวบางคันยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับ เราแต่เราก็ถ่ายให้ดูคันนี้กำลังทำการปรับสภาพนะแต่ใกล้เสร็จแล้ว ดูสภาพบนหลังคงหลังคานะครับ ไม่มีรอยดำเลยนะ บอกเลยทีมพี่ทีมช่างพวกผมนี่ของจริงไฟส่องสว่างด้านบนก็มีนะครับนี่สวยงามนะพาหมากอยู่ตรงนี้ไฟพาหมากอยู่ตรงนี้นะครับ นี่สวยงามใครอยากได้รายละเอียดตรงไหนนะ พี่บอกได้เลยเดี๋ยวผมพาดู มาดูที่ body ตัวรถบ้างดีกว่า มามาที่ body ตัวรถนะครับ บอกเลยรับประกันไม่มีชน ไม่มีการทำสีมาแน่นอนสำหรับประตูนี่ เม็ดอาร์คมๆแบบนี้เห็นชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่ รับประกันได้เลยเอาไปใช้งานไม่มีการย้อมแมวรถแบบว่าเล่มชำรุดสูญหายนะครับ ไม่มีแน่นอนย้อมมงย้อมแมวชนหนักมามาขายไม่มีนะครับ นี่ดูได้เลยนะ ดูคลิปนี้จบบอกเลยตัดสินใจได้ หัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับ ป้ายเตือนลมยางให้เติมเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงมีมาให้ครบๆนะ ไม่มีการแกะออกใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ สวยงามแน่นอนนะ มาดูด้านหลังกันต่อ นะติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันด้วยนะ สวยงามฟิล์มมืดๆเลย แต่ภายในให้ดูภายในนะ ภายในคันนี้ไม่ไม่มืดนะครับ อยู่ภายในแต่ด้านนอกจะมืดมองเข้ามาด้านใน ด้านบนนะ ด้านบนมีแอร์มาให้แล้วด้านหลังนะครับ นี่มีแอร์เย็นเจี๊ยบนะผมบอกเลยแอร์เย็นเหมือนกันนะโอ้ยคุ้มค่ารถเจ็ดที่นั่งราคาประหยัด ด้านตรงนี้ก็จะพี่ทีมช่างผมถอดเบาะไปซักอยู่นะครับ นี่แต่ดูเบาะแต่ละตัวนะครับ ไม่มีช้ำเลย เบาะผ้านะเบาะผ้าดูไม่มีรอยคราบใด ๆ เลยนะ สวยสวยแน่นอนนะ ใครกำลังมองหารถประเภทนี้ เอส ยู วี หรือว่ารถเจ็ดที่นั่งราคาประหยัดนะสำหรับคันนี้ตอบโจทย์มากได้รุ่นท็อปเลยผ่อน แปดพัน เท่านั้นนะครับนี่รอยแต้มมาร์ค คิว ซี เดิมจากโรงงานนะครับสวยเดิมหมดทุกจุดนะครับกิ๊บกิ๊บแผงประตูแผงประตูนะครับไม่มีการแบบว่าแตกหักใดๆเลยนะดูได้เลยนะคอนโซลคอนโซลสวยเดิมหมดทุกจุดนะมาดูด้านล้อแม็กด้านหลังนะครับดูล้อแม็กด้านหลังสภาพสวยนะไม่มีเบียดฟุตบาทนะครับสวยเดิมหมดทุกจุดแน่นอนนะซุ้มลงซุ้มล้อนะครับดูด้านหลังกันต่อ มาที่ด้านหลังนะครับไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะโลโก้ อาร์ เอส มีมาให้ครบๆนะสำหรับคันนี้ทับทิมด้านท้ายมีมาให้แล้วนะด้านหลังด้านหลังไม่มีการเคาะทำสีนะไม่มีการเจิมมาแน่นอนนะที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้ครบๆแล้วก็โลโก้นี่โลโก้กระจกเดิมแท้เดิมจากโรงงานไล่ฝ้าด้านหลังนะครับไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้แล้วนะครับนี่สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับมีมาให้แล้วด้วยสวยงามแบบนี้เดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดู อ่ะเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับด้านท้ายคันนี้มีอีกสองที่นั่งนะครับบอกเลยมีอีกสองที่นั่งนะกว้างขวางและดูสภาพเบาะ นี่เห็นไหมสภาพเบาะสวยเดิมหมดทุกจุดมีที่วางแก้วน้ำด้านถึงนี้สองสองใบเลยนะสามารถพับเบาะได้นะครับสามารถพับเบาะนอนราบไปได้นะครับสวย คุ้มค่าแน่นอนนะบอกเลยถ้าเป็นพวก Fortuner มิว เอ็กซ์ นะเจ็ดที่นั่ง ผ่อนเป็นหมื่นอัพนะนี้ผ่อนแค่ แปดพัน บาทนะครับนี่ให้ดูสภาพหัวนงหัวน็อตดีกว่านี่ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นเลยนะ นี่ ไม่มีการเคาะออกไปทำสีแน่นอนนี่เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับนี่ให้ดูได้ทั้งสองฝั่งเลย รับประกันนะครับโครงสร้างบอดี้ตัวรถนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้กันต่อ พามาดูด้านฝั่งตัวรถฝั่งนี้นะครับดูได้เลยนะเหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนแบบนี้นะครับด้านล้อมงล้อแม็กสี่ล้อเลยให้ดูได้ทั้งสี่ล้อเลยนะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลย นะสวยเดิมนะครับยางปีสองพันยี่สิบสี่ด้วย นี่ยางปีใหม่นะครับพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดูด้านฝั่งนี้นะฝั่งคนนั่งด้านฝั่งนี้นะครับนี่สวยงามนะครับภายในกว้างนะครับนั่งสบายไม่เบียดแน่นอนนะมาดูที่หัวนงหัวน็อตนะครับนี่ไม่มีรอยขันของประแจใดๆทั้งสิ้นนะครับแผ่นเพจตรงเครื่องเลขเครื่องตัวถังนะครับตรงเครื่องตรงเล่มแน่นอนนะฮะนี่หัวน็อตสวยกิ๊บๆแบบนี้นะครับมาที่กระดูกงูด้านนี้ดีกว่าให้ดูได้เลยนะครับนี่ใครอยากดูตรงไหนที่แจ้งได้เลยนะผมให้ดูได้หมดนะครับไม่มีการปิดบังแน่นอนนะรับประกันนะ ผ่อน แปดพัน เท่านั้นสำหรับคันนี้สวยเดิมหมดทุกจุดเดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องคันนี้ดีกว่า ใครอยากชมห้องเครื่องคันนี้สวยแค่ไหนเดี๋ยวผมพามาชมในคลิปนี้ มาดูกัน นี่มาครับเรามาดูห้องเครื่องกันคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับแจ๊สเลยนะครับสวยเดิมนะครับแล้วดูผมตามรถอยู่นะตอนนี้เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะดู เครื่องเดินนิ่งมากนะผมบอกเลยขี่ทางไกลก็ได้นะสำหรับคันนี้ขี่ในเมืองก็ดีประหยัดแน่นอนนะประหยัดกว่ารถพวก พี พี วี แน่นอนนะใครอยากได้รถเจ็ดที่นั่งประหยัดงบในกระเป๋าแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะต้องสำหรับคันนี้แล้วนะครับรอยซีลดูได้เลยนะครับรอยซีลเป็นซีลแท้เดิมจากโรงงานนะยางเบ้าโช้คนี่สภาพดีนะโหเหมือนเพิ่งเปลี่ยนใหม่มาเรียบร้อยนะแอร์ผมเปิดเปิดแอร์อยู่นะดูท่อน้ำยาแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับดูได้เลยนะโห ระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้แล้วรอยซีลเดิมแน่นอน รับประกันโครงสร้างบอดี้ตัวรถเดิมหมด เครื่องเดินนิ่งๆแบบนี้นะ ไม่มีการเยิ้มของน้ำมันเครื่องไม่มีดังไม่มีควันแน่นอนนะครับ นี่สวยเดิมแบบนี้นะครับ นี่ใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆเลยนะครับ มีช้า มีน้อย มีคันเดียวด้วยสำหรับ Mobilio ตอนนี้มีเข้ามาคันเดียวแล้วเป็นรุ่นท็อปด้วยนะครับเรามาดูที่หัวน็อตฝากระโปรงกันนะครับ ดูได้เลยไม่มีการขันของประแจใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับแผ่นกันความร้อนด้านบนอยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่มีการตกท้องช้างแน่นอนนะ นี่โลโก้โลโก้บาร์โค้ดมีมาให้ครบๆนะครับ โลโก้มอกเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้ซีลเป็นซีลแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับนี่ฝากระโปรงดูเสียงเคาะใสๆแบบนี้นะครับ ไม่มีการเคาะทำสีใด ๆ นะ ดูได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับ สวยเดิมแน่นอนใครกำลังมองหารถสภาพดีรถเดิมรถ ที่ใช้งานประหยัดแล้วไมล์น้อยมากคันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้น ราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะครับ เรามีบริการพี่ๆไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วย หนึ่ง ปีแถมรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ เอาไปแบบคุ้มๆเลยนะ ใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกรับรถนะครับ เรามีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ เอาไปแบบครบครันในที่เดียวเลยนะครับ ดอกเบี้ยถูกๆ เริ่มต้นอยู่ สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ได้จัดให้เต็มนะครับ นี่มีธนาคารรองรับมากกว่า สิบ แบงค์เลยนะครับ อยากออกซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ เริ่มเครดิตดีเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลย ใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะครับ อนุมัติภายในวันได้เลย ถ้าใครสนใจรีบติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือใครชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นรถรุ่นอะไรรอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ